โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan นะครับผมก็วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะมาฝากทุกคน ห้า สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อของตลาด ตลาดการเทรดหรือว่าตลาดการลงทุนนะครับ ในทุกๆการลงทุนนะ มันมีคนได้แล้วมันก็จะมีคนเสีย และเราจะทำยังไงให้เราอยู่ในฝั่งของคนได้ครับ แต่ทีนี้เนี่ยการได้การเสียตรงนี้มันวัดกันด้วยฝีมือว่าใครจะทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอและระยะยาวบางครั้งเนี่ยนะครับเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยอยู่เทรดในฝั่งของคนที่ได้มากกว่าหรือคนที่เสียมากกว่าเท่ากับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสียมากกว่าแสดงว่าเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของตลาดนี้ก็ได้โดยที่นะครับเขาวางกับดักอะไรบางอย่างไว้ฉะนั้นเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าถ้าเรารู้ว่าเขาวางกับดักตรงไหนไว้เนี่ยเราก็อาจจะลดการเป็นเหยื่อลงหรืออาจจะไม่เป็นเลยเพราะเรารู้ว่ากับดักเขาวางยังไงเราอยู่ในฝั่งของคนได้เงินละและเราก็สามารถทำกำไรได้ในระยะยาวแบบซ้ำๆได้นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมนำเกร็ดข้อมูลความรู้ดีๆนะครับมาฝากทุกคนนะครับห้าสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อของตลาดคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ห้าสิ่งที่นะครับทุกคนต้องรู้อันที่หนึ่งเราต้องรู้จักนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader ก่อนหรือวงเล็บเรียกว่า Smart Money ก็ได้ข้อที่หนึ่งนะครับเราต้องยืนอยู่ในฝั่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader หรือต้องรู้จัก Smart Money ก่อนต้องเข้าใจกลไกของเขาก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader เนี่ยคือกลุ่มคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีทรัพย์สินมากกว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันทั้งอีกเคยได้ยินไหมคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีทรัพย์สินมากกว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเท่ากับว่ามีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่จะสามารถชนะตลาดนี้ได้หรือเป็นผู้ล่าของตลาดนี้เท่ากับว่าเราต้องยืนอยู่ในฝั่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนพอเรายืนอยู่ในฝั่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่า Smart Money คืออะไรครับกลุ่มคนเหล่านี้เราจะเรียกนะครับของเขาเนี่ยพวกกองทุนใหญ่ๆ Hedge Fund Central Bank ธนาคารกลางนะครับฟังดีนะเฟดหรือมหาเศรษฐีหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งจอร์จโซลอสวอร์เรน บัฟเฟตนะครับหรือใครก็ตามที่มีเม็ดเงินมหาศาลที่สามารถขับเคลื่อนตลาดได้นี่คือกลุ่มของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบงก์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง Central Bank ก็มีนะแล้วก็ธนาคารเล็กๆที่อยู่แบบธนาคารกลางมันมีมันมีกลางของสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลางของแต่ละประเทศตรงนี้แหละนะครับก็คือผู้เล่นหนึ่งอยู่ในฝั่งของ Smart Money ก็คือคนที่มีเงินเยอะมากๆและสามารถที่จะขับเคลื่อนตลาดได้ถ้าเรายืนอยู่ในฝั่งของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนี่คือแนวคิดแรกเลยแล้วอันที่สองคืออะไรอันที่สองคือ mindset ครับระบบคิดแบบสถาบันอ่านะครับสถาบันผมขอเรียกสั้นๆว่าแบบ เอส เอ็ม หรือว่าพวก Smart Money แล้วกันแนวคิดของเขานะครับก็คือการที่เขาจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ มีคนมารับซื้อของของเขา หรือมีคนขายของให้เขาได้ในราคาที่เขาต้องการ ทั้งซื้อและขาย เขามีราคาอยู่ในใจ ฉันอยากจะได้ราคาเนี้ยอยากซื้อราคาเนี้ยแล้วก็อยากขายราคาเนี้ยต้องทำยังไงให้มีคนซื้อและขายให้ฉันในราคาที่ฉันต้องการ หรือใกล้เคียงกับราคาที่ฉันต้องการ นี่คือแนวคิดของระบบสถาบันครับ เพราะอะไรรู้ไหม เราต้องเข้าใจก่อนว่ารายใหญ่เนี่ยหรือแนวคิดของสถาบันเนี่ยเขามีเงินเยอะมากครับ พอเขามีเงินเยอะมากอะไรเกิดขึ้นครับ เขาก็ต้องหาคนมารับซื้อของของเขาให้มันครบ สมมติตัวอย่างว่า Central Bank ต้องการขายทองคำสิบ ตัน แสดงว่าเขาก็ต้องหาคนมารับซื้อทองคำสิบ ตัน ในราคาที่เขาต้องการ แล้วเขาต้องทำรูปแบบไหนล่ะ ต้องทำยังไงให้คนซื้อนะครับ หรือขายให้เขาในราคาที่เขาต้องการ อ่า นี่คือสิ่งที่สองนะ พอเรามีแนวคิดนะครับของระบบคิดแบบสถาบันแล้วเนี่ย มันจะตามมาด้วยข้อที่สามครับ คือ liquidity ครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า liquidity คือสภาพคล่อง สภาพคล่องนั้นคืออะไร สภาพคล่องเหมือนการซื้อขายที่มันมีความคึกคืนอ่ะ เหมือนยกตัวอย่างนี้ครับ ตลาดสดที่มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากกว่า หรือเท่าๆกัน อันนี้เขาเรียกว่าตลาดมันคึกคักคึกคืนหน่อย เคยเห็นตลาดที่ร้างไหม ตลาดที่มีแต่ผู้ผู้ขายแต่ไม่มีผู้ซื้อ หรือตลาดที่มีแต่ผู้ซื้อแต่ไม่มีผู้ขาย อันนี้เขาเรียกว่าตลาดที่สภาพคล่องไม่ค่อยดี ถ้าตลาดที่มีสภาพคล่องดีๆคือ คนซื้อคนขายกันอย่างคล่องมือ สภาพคล่องนี้นะครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่า สภาพคล่องคือการที่นะครับตลาดเนี่ยมันเกิดการเรียกว่าเป็นจุดที่มีคนซื้อและคนขายมากที่สุด เวลาเจ้าต้องการซื้อก็ขายเหมือนกัน เราต้องเข้าใจก่อนนะ ผมแบ่งผู้เล่นเป็นทั้งหมดสองฝั่งให้ทุกคนเห็นชัดๆเลย ฝั่งรายย่อยกับฝั่ง Smart Money รายย่อยก็ต้องการตลาดที่มี liquidity สูงก็ซื้อง่ายขายคล่อง ต้องการสภาพคล่อง ตลาดมันถึงจะคึกคืน กดตรงไหนราคาได้เลย คือถ้าใครที่เทรด Forex อยู่จะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หรือใครที่ไม่ได้มีออเดอร์ใหญ่ๆ มากมากๆครับ จะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สำหรับรายใหญ่ Smart Money เวลาเขาซื้อทองคำครั้งหนึ่งเขาไม่ได้ซื้อครั้งละบาท เขาไม่ได้ซื้อครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตเขาไม่ได้ซื้อครั้งละหนึ่ง lot size นะครับ ถ้าใครเล่นทองคำอยู่ไม่ได้ซื้อแบบเขาซื้อที หนึ่งพัน lot size ครับ ห้าพัน lot size หมื่น lot size นะครับ เวลาเขาซื้อกันเขาซื้ออย่างนั้นเลย ฉะนั้นเท่ากับว่าอะไรครับ เขาจะต้องมีแนวคิดที่ว่าอะไรครับ สภาพคล่องฉันอยู่ไหน มันมีอยู่สองแบบครับ สภาพคล่องที่เขาสร้างขึ้นมาเอง กับสภาพคล่องที่ผู้เล่นรายย่อยเป็นคนสร้าง เริ่มปะติดปะต่อได้ยัง ถ้าเรารู้ว่าตรงเนี้ยรายย่อยเป็นคนสร้าง liquidity เองนะ กับอันที่สองคือ smart money เป็นคนสร้าง หรือบางทีสร้างพร้อมกันก็มี smart money เขามีเงินเยอะมากๆ เขาต้องการซื้อทองคำทีแบบสิบตัน ต้องการซื้อทองคำสิบตันทำไงอ่ะ ก็ต้องไปหา liquidity ครับ หาสภาพคล่อง สภาพคล่องคือจุดที่มีคนซื้อขายมากที่สุด เขาก็ต้องไปหา คนรับซื้อ ถ้าเขาต้องการขาย สิบ ตัน เขาก็ต้องไปหาคนที่อะไรฮะ รับซื้อ สิบ ตัน แล้วถามก่อนครับว่ารายย่อยเนี่ยมีไหมที่ต้องการซื้อคนละ สิบ ตันไม่มีหรอก อาจจะซื้อคนละบาทคนละ หนึ่ง ขีด ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ คนละ หนึ่ง ขีด หรือคนละแค่แบบ หนึ่ง กรัม สิบ กรัม หรืออาจจะแบบมากสุดมีรายย่อยในในนั้นอาจจะมีรายย่อยที่เหมือนจะใหญ่หน่อยสมมติซื้อ หนึ่ง กิโล สอง กิโล หรือว่า ร้อย กิโล แต่ก็ยังน้อยกว่า สิบ ตันของ Smart Money อยู่ดี งั้นเท่ากับว่าอะไรครับ Smart Money เลยต้องการ liquidity สูงมากๆ เราเลยต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ สาม เราเลยต้องเข้าใจคำว่า liquidity คือสภาพคล่อง Smart Money เลยต้องการสภาพคล่องที่สูง เพื่อต้องการทำให้เกิดการ match order ของเขาได้นั่นเอง ข้อที่ สี่ คือ framework ครับ โอ้โห อันนี้สำคัญนะครับ หลังจากที่เรามีแนวคิดแล้ว เรารู้จัก liquidity แล้ว เราอยู่ในอยู่ในฝั่งของสถาบันแล้ว เราต้องมี framework ครับทำไมต้องมี framework เพราะเราไม่ได้มีเงิน ต่อให้เรามีแนวคิดแบบสถาบัน เรารู้จัก liquidity เรารู้จัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ trader เรารู้จัก smart money แต่เราไม่ได้มีเงินแบบเขาครับ เราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดเท่าเขา แล้วเราจะทำยังไง ให้เงินที่เรามีเนี่ยสามารถที่จะกระโดดเกาะเขาไปได้ในราคาที่เขาได้ เราเลยจำเป็นต้องมี framework หรือวิธีการ เพื่อที่จะทำให้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยเกิดการเติบโตแบบยั่งยืนสำคัญเลยนะวันนี้ผมสอนให้ทุกคนเข้าใจนะ รู้ทุกอย่างแต่อย่างเดียวคือลงมือทำไหม มันเลยต้องมีอะไรครับ แนวคิดมี framework มี framework เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างแผนและลงมือทำมันต่างหาก ฉะนั้นวันนี้สำหรับคนที่ฟังไปแล้ว ถ้าฟังเฉยๆ เราจะได้แค่รู้ แต่ถ้าเราฟังแล้วเราเอาไปปรับใช้ มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกคนเอง เพราะ framework มันมีหลาย step มาก มี pattern ที่จะเกิดขึ้น คุณต้องเรียนรู้เรื่อง demand supply ดู imbalance multi time frame นะครับ ดูหลาย ๆ time frame ประกอบกัน ดูการสร้าง liquidity pattern ดูพวกการฟอร์มตัว ดูโซนเข้าเทรด ดู significant zone ดู confirm ว่าเจ้าเข้าหรือยัง <laughs> ดู confirm ว่าเจ้าเข้าหรือยัง ถ้าเจ้าเข้าแล้วเดี๋ยวฉันจะเข้าตามบ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้พอเรารู้ละว่าฉันต้องมี framework เพื่อที่อะไรครับ มีแนวคิดแล้วมีวิธีการแล้ว ข้อที่ ห้า ครับ ข้อสุดท้ายคือทำตามแผนครับ เราทำได้อย่างเดียวคือทำตามแผน แนวคิดมีแล้ว framework มีแล้วที่เหลือลงมือทำและทำตามแผน ลงมือทำตามแผนแล้วกันอ่ะลงมือทำตามแผน เพราะว่า framework นี่แหละมันคือแผน นี่คือ ห้า สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ครับ แล้วคุณจะไม่เป็นเหยื่อให้ตลาดเลย หรือถ้าเป็นมันน้อยมากครับ คือถ้าเรายังเป็นอยู่แสดงว่าเราอาจจะพลาดอะไรบางอย่าง เพราะตอนนี้เรามี framework ครบแล้ว เหมือนเรารู้หมดแล้วอะตอนนี้เรารู้หมดแล้ว แต่ถ้าวันนี้เรายังเป็นเหยื่อของตลาดอยู่ แสดงว่ามันมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง เช่น framework ของเรามีอะไรผิดพลาดไหม เราไม่ได้ลงมือทำตามแผนหรือเปล่า หรือเราดู liquidity ไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ได้มีแนวคิดแบบสถาบัน เรายังคิดแบบรายย่อยอยู่ เรายังคิดแบบรายย่อยอยู่หรือเปล่า เรายังไม่ได้อยู่ในฝั่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader หรือเปล่า อยู่ในฝั่งของ Smart Money เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเขาไม่มีนะครับคำว่า Overtrade เนี่ยไม่มีนะ เพราะอย่าลืมนะครับทุกคน Smart Money เขามีเงินเยอะมาก เขาไม่สามารถ all in ได้นะ ถ้า all in ไม้เดียวเขาอาจจะ all in แต่ไม่มีใครซื้อของเขาแต่มันก็อย่าลืมนะครับว่าต่อให้เขาเป็นสถาบันที่ใหญ่ มีคนที่ใหญ่กว่าเขาครับสมมติวันนี้แบงก์ไทยกับเซ็นทรัลแบงก์ธนาคารกลางสหรัฐ อันไหนใหญ่กว่ากัน เข้าใจไหมฮะเซ็นทรัลแบงก์ธนาคารกลางที่ว่าใหญ่แล้วไม่ไม่ไม่รู้นะ อาจจะมีมือที่ใหญ่กว่า คุมเซ็นทรัลแบงก์อีกทีหนึ่งก็ได้ ฉะนั้นนะครับ ยิ่งมีเงินเยอะยิ่งต้องบริหารความเสี่ยงสูงแบบดีมากๆครับ ต้องแบบเสี่ยงต่ำมากๆสมมติวันนี้เรามีเงินในพอร์ตอยู่หนึ่งร้อยเหรียญเราเสี่ยงได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ all in ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าแตกก็แตกอยู่แค่ร้อยเหรียญหายก็คือหายร้อยเหรียญแต่ถ้าวันนี้เรามีเงิน หนึ่งแสนเหรียญเรายังจะกล้าให้มันแตกไหม all in ครั้งเดียวไหมเราคงไม่ถูกไหมครับนั่นเป็นสาเหตุที่ยิ่งมีเงินเยอะมากขึ้นเท่าไหร่เราเลยต้องมีการบริหารความเสี่ยงที่รัดกุมมากขึ้นเท่านั้นนะครับโอเคไหมฉะนั้นกับว่าใครที่ยังเทรด all in อยู่หรือว่าเทรดอะไรอยู่คุณอาจจะอยู่ในฝั่งของกลุ่มนี้ก็ได้ครับหรือถ้าใครที่อาจจะไม่ได้ all in นะอาจจะเทรดโดยใช้ความเสี่ยงสูงอยู่อาจจะแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะยืนอยู่ในฝั่งนี้อยู่ก็ได้แต่ใจความสำคัญคือเราพอใจหรือเราทำกำไรได้แล้วหรือยังสมมติว่าวันนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาทและผมใช้ความเสี่ยงครั้งละ ห้าพัน เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วผมก็สามารถทำกำไรได้แล้วผมก็ทำมาต่อมาเรื่อยๆก็ได้เงินเรื่อยๆนะสุดท้ายผมจะถามอย่างนี้ครับคุณพอใจกับกำไรหรือยังหรือคุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นหรือยังถ้าวันนี้คุณบอกว่าผมพอใจไม่จำเป็นต้องมาศึกษา smart money ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมายืนอยู่ฝั่งของรายใหญ่ก็ได้ครับเพราะถ้าคุณพอใจกับกำไรที่ได้มันก็โอเคแล้วแต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าวันนี้คุณก็เทรดได้นะกำไรนะแต่มันยังทำกำไรไม่ได้เยอะมันยังแบบไม่พอใจด้วยยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าหูกำไรเป็นกอบเป็นกำถึงขนาดเปลี่ยนชีวิตได้มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าฉันยังไปได้อีกผมแนะนำให้เรามาศึกษาดูนะครับเรื่องแนวคิดตรงนี้อาจจะทำให้เรานะครับจากตรงเนี้ยเราก้าวมาอยู่ฝั่งของ Smart Money ได้และอาจจะทำให้เราทำกำไรได้มากขึ้นกว่าเดิมจากที่เราทำได้อยู่แล้วอาจจะได้มากกว่าเดิมโอเคไหมคือเทคนิคที่ผมที่ผมวิเคราะห์อยู่เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเทรด Bitcoin เทรดคริปโตนะครับเทรดทองคำเทรดหุ้นต่างๆพวกเนี้ยนะ Forex ด้วยพวกเนี้ยฮะแล้วก็ที่สอนมาประสบการณ์ทั้งหมดตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ผมได้ทำหลักสูตร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Trader ผมนะครับมีเปิดรุ่น สาม แล้วนะ เจนที่ สาม เรียนสดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานี้สำหรับใครที่อยากจะเรียนจริงๆจังๆเลยคอร์สเรียนของผมนะเป็นคอร์สเรียนเหมือนเรียนระดับมหาลัยเลยเพราะใช้เวลาเรียนค่อนข้างนานนะครับแล้วก็มี การฝึกฝนการพาดูหน้างานจริง จะไม่ใช่คอร์สหลักสูตรเร่งรัดนะครับ ใครที่ต้องการหลักสูตรเร่งรัดแบบไวๆเลยอะไม่ตอบโจทย์เลย เพราะว่าผมสอนแก่นครับ เหมือนเราทำวิจัยกราฟเลยอะสิ่งที่เราจะได้จากคลาสนี้เลยนะ คือแน่ๆคุณเป็นปรมาจารย์ได้เลย ถ้าบอกถ้าเปรียบเทียบคือคุณเป็นศาสตราจารย์ได้เลย เหมือนเรียนด็อกเตอร์เลยนะครับ มันคือการเข้าใจกราฟจริงๆ คุณรู้ว่าเนี่ยมันกำลังทำ pattern อะไรอยู่ คุณรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ช่วงไหนของตลาด คุณรู้ว่าตอนนี้ pattern เนี้ยมันสร้างไว้ทำไม ควรจะเข้าหรือไม่ควรเข้า เทรดเดอร์ที่ดีหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ trader เนี่ยไม่ใช่เข้าทุกจังหวะการเทรดนะ แต่ต้องรู้ด้วยว่าจุดไหนไม่ควรเข้า สิ่งที่หลายคนคิดว่าเฮ้ยมีแต่จะหาจุดเข้าจุดเข้าจุดเข้าอย่างเดียว หาจุดเข้าทำอะไรจุดเข้าทำอะไรจุดเข้าทำอะไร สุดท้ายเสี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 ย เพราะไม่รู้ว่าจุดไหนไม่ควรเข้าต่างหากในคลาสนี้จะสอนว่า pattern แบบนี้ไม่ควรเข้า ให้รอก่อน ให้สร้าง pattern ก่อนให้เคลียร์ก่อน เมื่อกี้เราเรียนกันมาแล้ว ห้า สิ่ง มันมี liquidity อยู่ เพราะเขากำลังสร้าง liquidity กำลังเจ้ากำลังสร้างสภาพคล่องอยู่ แล้วถ้าเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ เรากำลังกลายเป็นสภาพคล่องของตลาด เป็นเหยื่อเขากำลังสร้างกับดักให้คุณเข้าไปเล่นอยู่ คุณเคยไหมที่แบบโหบวกมาโคตรเยอะแต่สุดท้ายตายเพราะ sideway แพ้เพราะว่าราคามันแบบทิ้งไส้ไปทิ้งไส้มา โดน เอส แอล ก่อน แล้วก็กลับไปทางเดิม สาย breakout ตายเรียบ เอ้ยวาง เอส แอล ตรงนี้ โอ้โห กิน เอส แอล นิดเดียวแล้วก็วิ่งไกลเลย นั่นแหละครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะ เพราะถ้าเราบอกว่ามันคือเรื่องบังเอิญ จริงๆแล้วเราไม่รู้สำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับ คอร์สนี้คือเชิงลึกเลยและสอนสดด้วย สอนสดนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆเลย แล้วก็ใน หนึ่ง เดือนนี้นอกจากเรียนแล้วเนี่ยนะครับผมพาดูหน้างานจริงด้วยนะครับ มีการวางแผนเทรด session คิว แอนด์ เอ แบบสดๆนะครับเรียนทางออนไลน์นะ แล้วก็รวมถึงนะครับคลินิกเทรดเดอร์สำหรับคนที่ หนึ่ง หมดไฟกับการเทรด สอง อาจจะแพ้และเกิดความกลัว ภาพติดลบมันตามหลอกหลอน มันทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามออกไปจาก comfort zone ที่เราติดอยู่อะแต่ผมสามารถที่จะทะลุทะลวงของคุณทำให้คุณก้าวข้ามตรงนี้ไปได้อย่างง่ายดายแล้วคุณจะกลายเป็นเทรดเดอร์ที่แบบยอดเยี่ยมมากๆเลย นี่แหละนะครับ ทุกคนจะได้ในทั้งหมดในคลาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Gen ที่ สาม เลย ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็เรียนสดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเข้ามาเรียนด้วยกัน ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับ งั้นประมาณนี้ขอให้ทุกคนสนุกกับการเทรดสนุกกับการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันนะครับ อีกทีหนึ่งก็คือไลฟ์นะครับสัปดาห์ถัดไป บ๊ายบายครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ